ต่อรถไฟตรงหาง
วันนี้เราจะมารีวิวจิ๊กซอว์รถไฟโทมัสกัน จิ๊กซอว์โทมัสเนี่ยลุงของกลมกิจเกมซื้อมาให้ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น เรามาเล่นกันเลยนะ เริ่มแรกกลมกิจเกมจะช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ก่อนนะ
กี่นาทีอะ
ต่อไปได้เลย
ต่อไปได้เลย โอเค มันไม่เกรงใจเลย
เกมช่วยต่อหน่อย
จะต่ออันที่อยู่กำแพง ตรงนี้นี่อันนี้ปั๊ม ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงไหน เกม ไม่ดี นี่นี่
เสร็จแล้ว
ได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนหา
ลุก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  ลุก เอ้าเอ้า
กลมทับอยู่กลมทับอยู่ เสร็จแล้ว
นี่ไงโทมัสนี่โทมัสนี่โทมัส
เดี๋ยวกลมกิจเกมจะมาต่ออะไรที่มันยากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ไดโนเสาร์กัน
ไม่บอกอ่ะ
จิ๊กซอว์ไดโนเสาร์อันนี้มีทั้งหมด 180 ชิ้นนะ
ยาก มีชิ้นแบบไม่ออก ว้าว จะเล่นต่อนะ งั้นก็ต่อ จิ๊กก็มาช่วยต่อดิไม่ต่อก็เกมไม่พอ มาทำ แล้ว เวมาจะ ไม่ใช่ไม่ รวมเป็นไม่ใช่ป๊าป๊าแล้วจะมาได้ไหม
กิจช่วยกลมหาอันที่เป็นสีฟ้าสิเกมหาสีฟ้าให้กลมหน่อย
ต้องดูดก่อน
ไม่มี
นู่นตรงนู้นมีลูก
ต้องดูดและต้องทิ่มหลัง พอมันร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดเยอะมาก
อีกเลย เย้ก็ได้เต็มเลย
น้องกลมเดี๋ยวค่อยตอบพรุ่งนี้ไหม
ไม่ออกไปเด้
เราต้องต่อให้หมดนะ
ภายในวันนี้ คนต่อคนเดียวนะ ไม่ นี่กินต่อกับอม แล้วเกมไหมเกมต่อไม่เป็น เอ้ยกิดอะ เกมทำไม่เป็น ถึงได้เจ็ด เหรอเฮ้ยกิดทำอะไร
กิจช่วยกลม
แต่ว่า ก็มันส่งมาให้เอง
กิจช่วยกลมหาดิ เกมช่วยกลมหาสีสีดิเกม
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงใบบัว
ไม่ใช่
แต่ว่ามันยังตอบไม่ได้หรอก
ก้มแน่ ทั้งหมดจำไม่ได้
อันนี้มันอยู่ข้างล่างไงกลมมันอยู่ข้างล่าง
ก้มยังต่อได้แล้วนะต่อได้แล้วนี่ ต่อแค่นี้
มันทำเอง
นี่ นี่กลมกลมเลย โอเคเป็นใบบัวตรงนี้ด้านนี้ นี่มันบนฟ้าเนี่ยเห็นลาวาไหม
อ้าวมันปะ <laughs> หมาไม่รู้นี่นะ
มาม่าต่อไม่ได้และเป็นเพราะกิจอะ
เออ เอากองนั้นให้เสร็จก่อน
ไปนอนกันดีกว่าเนาะไม่งั้น4-5 ทุ่มยังไม่ได้นอนเลย
แต่
ไม่ก็จะต่อ
ไปหน่อย
มันส่งเอง
มาไม่ต้องพูดแก แก มาม่าต้องพูดแกมาม่าพูดคำหยา มาม่าพูดไม่เพราะ
มามาอัดแล้วนะ กลมต่อขอบขอบก่อนนะน้องกลมกลมต่อขอบขอบก่อน
ไม่ โอเค
เนี่ยขอบขอบน้ำตาลน้ำตาลริมริมอ่ะน้องกลมก็จะได้ขอบนั้นมันจะต่อง่ายขึ้น
โอ้ต่อได้แล้ว กลมเกมต่อได้แล้วนะ เดินเน่ต่อได้แล้ว
มันไม่ใช่ขอบตรงนี้มันเป็นขอบหมดเลยหนู ต้องเอาตัวที่มัน เนี่ยเป็นขอบขอบเนี่ย
โอ้ รู้แล้วก็ต่อได้แล้วอะมาม่า มีอันไหนที่ต่อได้อะ มีอันไหนที่ต่อได้อะมาม่า
ไหนเกมมีอะไรให้ต่อบ้าง
กลมเกมต่อได้แล้วนะ ตอนแรกเกมยังต่อเป็นตัวยาว
จะต่อตรงนี้ได้มันจะต้องมีสีฟ้าด้วยแต่ไม่รู้ตัวนี้หายไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันหายไปไหมมันเจอไหม
กลมเกมต่อได้แล้วตรงเนี้ย ว้าว กลมต่อเลยกลมต่อเลยกลมตัวนั้นต่อกับตานั้น อ้าเจออีกแล้ว มันอยู่นี่ แล้วก็ตา แล้วก็ ไม่เป็นไหนอะตาใหญ่ แล้วก็นี่ ต่อได้แล้ว ไม่ได้ มันต่อกับอันเมื่อกี้มาม่าเกมเล่นต่อได้แล้วนะ
ใช่เกมต่อได้เลย
ไม่ได้กลมมันไม่ได้ เกมต่อได้แล้วนะกลม นี่ นี่ไง เจอแล้ว ก็ ต่อมานะ อันนี้เปล่า เอ้าต่อได้อีกแล้ว เล่นจะได้แล้วข้างหลังกลมกลมนั่งทับเนี่ยกลมนั่งทับเอาไว้นี่ ไม่ใช่
กลมต่อกรอบให้มันได้ครบหมดอ่ะนะน้องกลมจะทำง่ายน้องกลมต่อกรอบดิ
รู้แล้ว แม่กลมอันนี้ นี่ นี่ต่อได้ จมูกจมูกจมูก นี่ นี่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  อันนี้อันนี้ นี่ไง ด้านนี้หรือเปล่าด้านเนี้ย กลมเกมต่อได้แล้วนะแต่ ตรงนี้มันมีหนาม กลมตรงนี้มันมีหนาม ตรงเนี้ยมีหนามโผล่มา ริมฝั่ง ดูด้านไหนเนี่ย ด้านเนี้ย ได้แล้วกลมได้แล้วเกมต่อได้แล้วนะกลมอันเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงนี้กลมต่อตรงนี้ กลมต่อตรงนี้นะตัวทีเร็กอะ มาไปหาหมอนะ
อืม กลมต่อสีที่มันเหมือนเหมือนกันอ่ะเอาให้มันมาอยู่ด้วยกันก่อนน้องเกียงน้องกลมจะได้ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาสีใกล้ๆกันมาอยู่ด้วยกัน โกยมาหมดเลยก็ได้เหลือไม่เยอะแล้วเกมโกยมาให้กลมนะ กลมอ่ะแล้วเดี๋ยวเกมกับกลมช่วยกันต่อใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ยอันนี้คืออยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ เนี่ยต่อได้ยังมันมีส่วนที่ต่อกันได้ไหม
โอ้โหต่อได้เยอะเลยนะเนี่ย
งั้นพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
อืม
พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย
ยังไม่พอแค่นี้
ไม่พอแค่นี้ก่อน
อ่ะงั้นให้กิจลองต่ออ่ะน้องกลมน้องกิจไอ้น้องกลมน้องเกมออกอ๋อน้องกิจต่อดิ
งั้นก
ยังไง
ส่งให้
เออกลมส่งให้กิจมา
ต่อไป
แล้วก็โค้งนี่เลย
อ้าว ทำทางเนี่ยเกมไม่ได้กิด กลมหรือเปล่า
เกม
ตอนที่ดึงมามันจะติดเกมไม่ได้ทำนะเลื่อนไปเลื่อนเนี่ยทำ
เนี่ย เกม
กิดเลื่อนไปทางนี้เอง ผมว่าทำไมคนสมัยก่อน ก็แน่เก็บ
อะไรนะ
ทำไมคนสมัยก่อนถึงคิดว่าโลกแบน
ไม่รู้เลย <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าน้องกลม
มาม่าเสียงเกมก็เริ่มหา เสียงเกมก็เริ่มแหบแล้วนะ
ทำมาด้วย
อืม
มาม่าเป็นคนถ่ายอยู่
<laughs>
ตอนแรกเกมยังต่ออันนี้อยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย เหลือไม่เยอะแล้วกลมอีกนิดเดียวเองอ่ะ สู้เขา ฮะ
ต่อได้แล้วเกม
มันจะได้ต่อ
มาม่าเกมต่อตรงนี้ได้แล้วนะ ใกล้แล้ว ใกล้ความปลอมแล้ว ความจริงความปลอม ตัวนี้มันไม่มีสีขาว
ของตัวนี้
มันมีตัวนี้อะ
ของตัวนี้
ตัวนี้มันไม่มีสีขาวเนี่ย เห็นไหมโดนแน่ ตรงนี้
มาม่า
หืม
เรื่องไหนว่าทำไมตัวไหน
ตรงนี้
หมาก็ไม่รู้มันต้องทาบเอาว่ามันสีมันอยู่ตรงไหน
เล่นกันได้แล้ว
เลย
นี้หมดแล้วละกิจสีเขียวๆอ่ะ
พอนะฝั่งนี้เสร็จก่อนฝั่งนี้เสร็จแล้วสามช่อง
สองช่อง
สาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
นี่
ว่าผมเป็นลูก ให้กินต่อ ต่อเอง มาเหม็นไหม
อืม
กินตอด ปูดบูดเลย